โอ้โหนี่สมุนไพรทีเด็ดของน้าเล็กเลยฮะ ประจำสวนเราเลยนะก็เป็นสมุนไพรที่สามารถ สร้างรายได้ให้น้าเล็กพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็ชื่อว่า หินฟ้าแลบนะ หรือว่าบาตูนิต้าก็เป็นสมุนไพรจากอินโดนีเซียฮะ ก็ได้มาจากคุณโจฮักนาสารคามฮะที่แบ่งปันมาให้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมเช้านี้น้าเล็กพามาชมสมุนไพรในสวนของน้าเล็กฮะที่ชื่อว่าบาตูนิต้าหรือว่าสมุนไพรหินฟ้าแลบนะ ก็เป็นสมุนไพรที่เกี่ยวกับเรื่องของความดันเบาหวานนะ ระบบไหลเวียนเลือดนะ นะสรรพคุณของเขานะ ก็ ใครอยากรู้เกี่ยวกับว่า วิธีการรักษาหรือวิธีการกินอะไรเงี้ยไปดูที่ช่องคุณโจข้างหน้าสารคามนะ เขาจะทำเป็นชาสมุนไพรนะ เป็นชาชงดื่มได้นะ ขายแบบสำเร็จรูป นะใครสนใจก็ลองเปิดไปดูฮะช่องคุณโจข้างหน้าสารคามนะ อยากจะสั่งเป็นชาสมุนไพรแบบสำเร็จรูปเอาไปชงดื่มนะก็ เขามีจำหน่ายนะ ส่วนช่องน้าเล็ก ไม่ได้ทำแบบนั้นนะก็เพียงแต่ว่า ใครมีอยากจะได้ไปปลูกไปอะไรเนี่ย ก็มีแบ่งปันนะฮะ สนใจก็ทักมาครับผมนะ สมุนไพรดีๆที่หายาก นี่ฮะดูใบของเขาเนี่ย มันแวบเลยสวยงามจริงฮะ ที่ชำไว้ก็ เริ่มขึ้นแตกใบงามแล้วเนี่ยนะ ส่งได้แล้วเนี่ยนะเนี่ย ใครสั่งมาก็แยกใส่ ถุงส่งได้เลยนี่ฮะชำไว้เนี่ย น้าเล็กต้องชำรวมไว้ก่อนเพราะว่า ความชื้นเขาจะได้ฮะถ้าเราแยกกระถางบางทีมันก็ อาจจะแห้งนะเจริญเติบโตไม่ดีนะต้องชำแบบรวมกันก่อน จะส่งค่อยถอนส่งนะ การฮะที่เนี่ยใส่ กระถางไว้เนี่ยพร้อมส่ง ใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ฮะสมุนไพรดีๆจาก น้าเล็กกิตนายชาแนลสวัสดีครับ